สวัสดี มื้อนี้ มาเบิ่งเอา ก้นคากับมื้อนี้ ก้นคาไปขายป้าดเอาก้นหลายกับมื้อนี้ กำลังถ่ายนะฮะ วันนี้เรามาเจอเจ้าของสวนแล้ว เจอมันเศร้าดำเหรอวะเอาน้ำ มันเริ่มเศร้าดำว่ามือเศร้าดำแห้ง มองเนี่ย ป้าดก้นคาพี่น้อง ก้นคาก่อน เพีย นี่นะครับก้นไปขายเอา
มาเด้อพี่น้อง มาก้นค่าซอยกันนะพี่น้อง
มาก้นคาครับ มันกำลังก้นคา
อันนี้กำลังก้นค่าเอาไปขาย ค่าแดงครับค่าแดงค่าอ่อนค่าแก่
ใช้ยกขึ้น ให้เพิ่นเบิ่งให้เบียง
เดี๋ยว ค่าอ่อนค่าแก่กิโลกรัมละ รับซื้ออยู่ที่5 บาท
5 บาท เพีย ไปสนใจเด้อบาทนี้
อันนี้ครับ เราจะไปส่งลูกค้านะครับ
จงอยู่ไสเอานี่
ส่งที่ตลาดว่าปี ลูกค้ารับซื้อ กิโลละ5 บาท
บาท
อ่อนแก่ หากบ่สับ ตัดแต่ใบ
เรียบร้อยแล้ว
ฮะ มื้อนี้สิเก็บเบี้ยใต้ทุนครับมื้อนี้อุ้ย ปลูกไว้แบบ
ได้
1 ปีครับ
จักปีได้จักเดือน
1 ปีนะ
ครบพอดีเนาะ
ครบพอดี
ปลูกพร้อมกันกับ บักพร้าวบ่ คือบักพร้าวปลูกก่อนเนาะ
ข้าวปลูกก้อนนี้
นี่นะครับ
ตอนนี้ก็สิโละปลูกไม้ครับ เราสิโละปลูกไม้
เลาะปลูกไม้
พี่น้องสนใจ อยากสิปลูกส่งก็ติดต่อมาได้เลยครับ
ติดต่อได้เลย เบอร์โทรเฮาขึ้นไว้แล้ว
ขึ้นตามเพจได้ครับ
ขึ้นตามเพจเรียบร้อยแล้วครับ เบอร์โทร
พี่น้องในละแวกอำเภอวาปีปทุม ผู้ใดอยากปลูกข่า ครับ มีพ่อค้าคนกลาง แม่ค้าคนกลางรับซื้อนะครับ กิโลกรัมละ 5 บาทนะครับ ส่งโรงงาน
ส่งโรงงาน
เฮ็ดสมุนไพร
ครับ
เนาะ เอาส่ำนี้เด้อพี่น้อง
ครับ
บ่ได้เว้านำหลายเพราะว่าเฮ็ดงาน
ครับ พี่น้องอาจจะเห็นเทิงคูนะครับ ตอนนี้กำลังปรับคูเพื่อที่สิลาดยางนะครับ แมคโครกำลังปรับ เพิ่นสิลาดยาง เป็นแลนด์มาร์คหม่องออกกำลังกายแม่นเถาะ
หลังก็จั่งขึ้นไปคู
ว่าหันมาแต่เบิ่งนาแกง เบิ่งข้าวนะครับ สำหรับคลิปนี้เราได้ประมาณ 3 นาที ไปกันเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ ไปกันเด้อครับพี่น้องครับ
ผู้ใด